Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดต รถไฟทางคู่ เด่นชัย เชียงของอีกหนึ่งคลิปนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทย เร่งเครื่อง รถไฟทางคู่เด่นชัย เชียงรายเชียงของ ตั้งเป้า เปิดบริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด การรถไฟแห่งประเทศไทย เร่งเครื่องรถไฟทางคู่ เด่นชัย เชียงรายเชียงของคืบหน้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปิดประตูการค้าภาคเหนือ หนุนเชื่อมโยงเศรษฐกิจภูมิภาค และส่งเสริมการท่องเที่ยว โชว์แผนรับมือน้ำท่วมเชิงรุก ตั้งเป้าเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับเขาจะมีแผนเผชิญเหตุน้ำท่วมนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แหล่งข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยความคืบหน้า โครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ ระยะทางรวม สามร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร มูลค่า แปดหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ภาพรวมโครงการอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผน หนึ่งจุดแปดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของการส่งมอบพื้นที่เวนคืนคืบหน้า เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่จากประชาชนได้รับการส่งมอบเรียบร้อยแล้ว คงเหลือเพียงบางส่วนที่ยังอยู่ในกระบวนการเร่งรัดกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง โดยภาพรวมของโครงการยังคงตั้งเป้าเปิดให้บริการตามกำหนดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยได้แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักเพื่อรับมือสถานการณ์ได้แก่กลุ่มที่หนึ่ง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนทันทีเมื่อได้รับแจ้งเหตุ กลุ่มที่สอง เก็บรายละเอียดเพื่อปรับแบบเพื่อตรวจสอบและปรับปรุงแบบแผนให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และกลุ่มที่สาม พยากรณ์เพื่อประเมินและเตรียมพร้อม รับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นซ้ำในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเตรียมพร้อมสำหรับการก่อสร้างในช่วงหน้าแล้ง และมีความคาดการณ์ว่าผลกระทบจากน้ำท่วมในปีนี้น่าจะลดลง เนื่องจากโครงสร้างส่วนใหญ่จะเป็นสะพานยกระดับ หรือรถไฟจะวิ่งอยู่บนโครงสร้างยกระดับ ทั้งนี้เมื่อโครงการรถไฟทางคู่สายนี้แล้วเสร็จ จะเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญที่ช่วยยกระดับระบบคมนาคมขนส่งของประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เปิดประตูสู่การค้าชายแดนภาคเหนือ และเพิ่มช่องทางในการส่งสินค้าจากไทย ซึ่งจะสร้างโอกาสที่ดีต่อการค้าการลงทุนของประเทศในภาพรวม โดยเส้นทางรถไฟสายนี้ยังโดดเด่นด้วยทัศนียภาพทางธรรมชาติที่งดงามตลอดเส้นทาง รถไฟจะแล่นผ่านเทือกเขา สลับกับสะพานและอุโมงค์ซึ่งจะสร้างความประทับใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ส่งเสริมการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเดิมและสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ อันจะนำมาซึ่งรายได้สู่ประชาชนในพื้นที่ที่เส้นทางพาดผ่าน และยังช่วยลดต้นทุนด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน อย่างที่กล่าวมาในคลิปที่แล้วนะครับว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวการขนส่ง ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านด้วย ทั้งสปป.ลาวแล้วก็จีนตอนใต้ตามคลิปที่แล้วที่นายพลได้กล่าวไว้นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ เพราะว่าเส้นทางนี้ ทัศนียภาพระหว่างทางนี่สวยงามมากทั้งหุบเหว นะผ่านหุบเหวมีอุโมงค์นะครับถ้ามีโอกาสปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไปนั่งกันครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ